ต่อไปมาที่ชาลอตกันบ้าง เราได้เห็นนะครับสำหรับชาลอตเนี่ยนะครับเรามีวิธีอย่างไรที่เป็นจุดที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองตั้งแต่จุดนั้นมาจนถึงจุดนี้ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จอย่างเช่นวันนี้ครับชาลอต
ค่ะก็จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่ประกวดเนี่ยพูดจริงๆว่าเหมือนมาเข้าค่ายมาหาเพื่อนๆมาเจอเพื่อนใหม่ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าตัวเองจะได้เข้ามาถึง top 10แต่พอเข้ามาถึง top 10เราต้องทำให้ทุกคนเห็นว่าทำไมเราถึงคู่ควรกับตำแหน่ง top 10ในเมื่อหนึ่ง อันนี้อ่านมาว่าเราก็ไม่ได้เดินดี performance เราก็ไม่ได้ดีมีคำติหลายอย่างมากที่สุดอีกคนนึงสมควรมากกว่าคนนู้นสมควรมากกว่าแต่วันนี้มันเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าต่อให้หนูจะเดินไม่ดีแต่ว่ามันมีอีกหลายหลายอย่างและหลายด้านที่หนูสามารถนำมาพัฒนาได้เพียงแค่ขอโอกาสซึ่งมิสแกรนด์ให้โอกาสหนูในการ ไปเรียนร้องเพลงหนูไม่ได้ตำแหน่งRising Star ของหมอลำแต่หนูก็มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองได้เพราะว่าการพัฒนาของตัวเองก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า ต่อให้เราไม่ได้เป็นคนที่มงใหญ่หรือต่อให้เราไม่ได้มงเลยถ้าคุณทำให้เห็นว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่ บอสจะสามารถนำคุณมาพัฒนาต่อได้เนี่ยก็ต้องทำตรงนี้ให้มันดี มงกุฎมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดค่ะว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จเราก็ไม่ได้คนมงใหญ่เราเป็นแค่1 ใน 10แต่เราก็พูดได้ว่าเราประสบความสำเร็จได้ก็เพราะว่ามีองค์กรให้โอกาสแล้วก็เราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ
ครับผมและนี่นะครับคือคำแนะนำจากรุ่นพี่ของเราครับ ขอบคุณชาลอตบิวตี้ไฮดี้อิงฟ้าและโกโก้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นพี่